สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 24 วันศุกร์เดือน 3 เดือนมีนาคม 2566 เนาะจ้ามาพบกับแนวทางของ แอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 24 วันศุกร์มื้อนี้เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 22 เดือน 3 ที่ผ่านมากันก่อนเนาะจ้าว่าให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้าสำหรับชุดเด่นแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 7 กับ 2 7 กับ 0 เนาะจ้าพี่น้อง FC ขอมาแบบนี้เนาะอยากได้ชุดเด่นเด่นวิ่งรูด 2 ตัวแล้วก็ชุดกันให้อีกเนาะจ้า ขอมาจัดให้จ้า สำหรับ ชุดเด่นเนาะจ้าแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 7 กับ 0 ผลจ้า 6 ตัวออก 66 02 95สำหรับล่างชุด 6 ตัวของเฮา66 นี่รุดไปเนาะจ้าบ่มีเนาะสำหรับล่างชุด 6 ตัวสำหรับล่างชุด 4 ตัวของเฮานี่ออก 02 02 นี่เด่น 0 วิ่งรูด 0 มาเนาะจ้าจับคู่เข้ากันไปตรงๆเนาะจ้า02โอเคเนาะจ้ะถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปอยู่เนาะจ้าล่าง 02 ตรงๆ เด่น 0 วิ่งรูด 0 มาจ้าสำหรับบน 295 95 ชุดกันแอดจอยจับคู่พลาดไปเนาะจ้ะเนาะ PPFC จ้าโอ้โหน่าเสียดายเป็นอย่างมากเนาะจ้าสิได้เต็มๆบนล่างกับบ่ได้เนาะพลาดไปอย่างละแต้มเนาะจ้าจับคู่ให้ชุดกันจับคู่ให้92 94 96 94 96นี่พลาดไปอย่างละแต้มเนาะจ้ามา95น่าเสียดายเนาะจ้า เพราะว่าชุดกันก็เป็นตัวเด่นตัวรูดของแอดจอยอีกตัวหนึ่งเนาะ น่าเสียดายแต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะจ้าของเฮาได้ ตรงๆเนาะจ้าล่างชุด4ตัวเนาะจ้า02ตรงๆจ้าสำหรับชุด3ตัวงวดนี้ก็ถือว่า เสียดไปอยู่เนาะจ้าออก295แอดจอยให้927เนาะจ้า5กับ7เนาะเสียดไป2แต้มเนาะจ้ากะผลสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่22กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจะยินดีกับคนติดตามแนวทางกับแอดจอยจ้าเดี๋ยวมาตามต่อของวันที่24กันเลยจ้า คำเตือนจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้า รับชมเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น ถ้ามักถ้าชอบตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าแนวทางปังๆขนาดนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางลาวพัฒนาแนวทางนิเคอิ รัฐบาลไทยเนาะจ้าแนวทางฮานอยจ้า สำหรับลาวพัฒนาวันที่24วันศุกร์มื้อนี้แอดจอยให้ชุดเด่นอยู่ที่ สำหรับชุดเด่นแอดจอยให้เด่นอยู่ที่3 0เด่น3 0วิ่งลูดจ้าสำหรับสายลูดสายวิ่งถ้ามักถ้าชอบกันนำไปลูดไปวิ่งได้เนาะจ้า เด่น3วิ่งลูด3มี3 4 3 4แล้วก็3 5 3 6 3 7 3 8จ้ะ เด่น0วิ่งลูด0สุดเด่นมี01 02สำหรับ02วันที่22นี่ออกมาตรงๆแล้วเนาะงวดนี้ถ้าพี่น้อง FC มัก02ถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบผ่านได้เนาะจ้ะสำหรับ02เนาะจ้ะแต่ว่าสูตรของแอดจอยนี่คือแอดจอยเอาตามสูตรได้02แอดจอยก็ต้องเอา02ใส่ด้วยเนาะจ้ะแนวทางบ่แน่บ่นอนเนาะจ้ะเผื่อมาตัวเดิมเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบ02ที่ออกไปแล้วก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะ อันนี้คือแอดจอยเอาตามตัวที่แอดจอยคำนวณได้เนาะจ้ะ03 04 05แต่เด่น0วิ่งรูด0นี่รู้สึกว่ามาหลายงวดติดแล้วเนาะ คำนวณใดแบบใดแบบใดให้แบบนั้นเนาะจ้าสำหรับสุดกันแอดจอยจับให้อยู่ที่45 46แล้วก็47 45 46 47จะสำหรับสุดกันสำหรับสุด3ตัวแอดจอยจับให้อยู่ที่438งวดก่อนสุด3ตัวก็เสียดเสียดไปอยู่เนาะจ้ะโอ้โหสุด ชุดกันนี่ถือว่าผ่านไปอย่างละแต้มเนาะจ้ะ937 803 901นี่คือสุด3ตัวเนาะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นชุดกันแอดจอยเน้นอยู่ที่937 ตัวเด่นตัวเน้นเน้นอยู่ที่937แล้วก็803จ้ะสำหรับชุดกันแอดจอยเน้นอยู่ที่45เลขพี่น้องละกันเนาะ0 03 02นี่ออกไปแล้วแอดจอยโบเน้นเอาเนาะจ้ะ02 03 04จ้ะ ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า38 35นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของวันที่24วันศุกร์มื้อนี้ประมาณนี้ตามนี้เนาะจะรับชมไว้เป็นแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจะผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจะเข้าตัวใดแบบใดฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปใดเลยเนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง FC มีท่านใดมีคำถามแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า